ทุกคน วันนี้เราจะพามาเพาะเมล็ดหอมแบ่งกันทุกคน เราสั่งมาจากเพจเพจหนึ่งนะคะ ได้เมล็ดหอมแบ่งมาหนึ่งชุด สองซอง ซองละ 20 บาท แล้วก็อันนี้จะเป็นแคลเขียว เป็นสลัด แล้วก็มีดินพีทมอสด้วยทุกคน อันนี้ที่เราสั่งมาพร้อมกันนะคะ เป็นชุด 100 บาททุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาเพาะดูนะคะว่ามันจะเป็นเหมือนเขา มันจะขึ้นสวยงามเหมือนเขาไหม อันนี้ตามในเพจนะทุกคน เขาบอกว่าจะเป็นหอมแบ่งที่แบบไม่ลงหัวทุกคน มันจะมีต้น แล้วก็วิธีขยายพันธุ์ก็จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ต้นอย่างเดียวนะทุกคน มันจะไม่มีการลงหัว เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเพาะกันเลยทุกคน อันนี้จะเป็นดินพีทมอสนะ เราจะเอาดินพีทมอสลงไปก่อน ใส่แบบนี้ให้เต็มทุกหลุมทุกรูเลยทุกคน แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเกลี่ยๆให้ครบเลย ให้ครบทุกหลุมเลยทุกคน ทีนี้เราก็ใส่ดินครบแล้วทุกคน ครบทุกหลุมแล้วก็เต็มทุกหลุมแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาถาดของที่เราจะเพาะเนี่ยแหละทุกคน มากดลงให้มันเป็นหลุมนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย กดกดลงนิดนึง เราก็จะได้มีหลุมลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้หลุมแบบนี้ทุกคน หลังจากนั้นเราก็หยอดเมล็ดหอมของเราลงไปเลยทุกคน นี่เลยเมล็ดหอมแบ่ง เราก็หยอดลงไปหลุมละ 1 ถึง 2 เมล็ด อันนี้วิถีคนอำนาจก็จะหยอดลงไปประมาณ 2 เมล็ดต่อหลุมเลยทุกคน ทีนี้เราก็หยอดมาจนจะครบหลุมแล้วทุกคน เมื่อเสร็จเราก็เอาพีทมอสกลบตรงข้างหน้าเลย แบบนี้เลยนะคะ โรยโรยโรยให้ทั่วทุกหลุมเหมือนเรากลบเมล็ดไว้เลยทุกคน แบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเอาพีทมอสกลบเมล็ดเสร็จทุกคน เราก็จะทำการรดน้ำให้ชุ่ม ให้เปียกเลยนะคะทุกคน แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเมล็ดของเขาจะงอกเหมือนที่ในเพจเขาแนะนำมาไหม ที่เราสั่งมานี่นะคะทุกคน เพาะได้ทั้งหมดสามถาดเลยนะคะ เมื่อเรารดน้ำให้ความชื้นมากพอแล้วทุกคน วิถีคนอำนาจก็จะเอาเข้าไปไว้ในที่ร่ม และหาอะไรคลุมไว้ก่อน รอให้เมล็ดเขางอกก่อน ระหว่างนี้นะคะ เราก็มาดู ว่าดินเขาแห้งไหม ความชื้นยังอยู่ไหม เราก็จะพรมน้ำเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมารอชมช่วงที่เมล็ดเขางอกนะคะทุกคน ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ หรือว่าเพาะแบบวิถีคนอำนาจไหม แนะนำมาหน่อยนะคะ อันนี้ก็เพาะตามที่เพจเขาแนะนำมานะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูในคลิปหน้านะคะ ว่ามันจะงอกออกมาไหม เหมือนที่เขาแนะนำหรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ